ภาพล่าสุด แพทริเซีย แตะมือคู่สะใภ้ใหญ่อยู่ข้างชมพู่ เปลี่ยนลุคสู้ข้างชมพู่ ก่อนอื่น ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยจ้า หลังจากปลูกต้นรักกันมามากพอสมควร ฤกษ์งามยามดีแต่งแล้วจ้า แพทริเซียโน้ตวิเศษ ซึ่งทั้งคู่จะเข้าพิธีวิวาห์กันในวันนี้ 22 ธันวาคมที่ผ่านมา เรียกได้ว่าบรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่น งานนี้มีพี่ชายอย่างน็อตวิศรุตมาร่วมงานอย่างอบอุ่น พร้อมร่วมเฟรมภาพครอบครัวสุดอบอุ่น ของครอบครัวรังสีสิงห์พิพัฒน์ที่เพิ่งมีสาวแพทริเซียกู๊ดมานั่งตำแหน่งสะใภ้เล็ก ตระกูลหมื่นล้านอีกคน และหลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเหมาะสมกันมาก เพราะสองสะใภ้บ้านนี้ก็สวยกันทั้งคู่เลยทีเดียว โดยหลังงานแต่งโน้ตแพทริเซียเสร็จเรียบร้อยแม่ชมพู่ก็ได้โพสต์ภาพและแคปชั่นถึงน้องสะใภ้แพทริเซีย ระบุข้อความว่า Welcome น้องแพทริเซียกู๊ด to our family พร้อมกับอีโมจิรูปหน้ายิ้มและหัวใจ และสาวแพทริเซียก็เข้ามาคอมเมนต์ตอบใต้โพสต์ว่า Thank you so much ค่ะ พี่ชม ถือเป็นโมเมนต์ที่ดูแล้วช่างน่ารักเหลือเกินค่ะ